เต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นวันนี้เราจะไปเที่ยว
ไหนบอกเคล็ดลับเขาหน่อยดิว่าทำไงบินสูง
ตัดสินใจให้ตัวเองไปเล
เออ อื
ย
ม
ตัดสินใจไปเลย
ดูเสียงดิ
มันมีตัดสินใจหลายแบบนะเออทำไมถึงตัดสินใจเรื่องแบบนี้ล่ะเออ
ดีดามากเลยนะ
ก็คือทางที่ใช่
อืม
ทางที่ใช่ ผลลัพธ์ก็คือ ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนนะคุณครู
ใช่
อื
อืม
ม
เออถึงบอกว่าเป็นเรื่องเดียวที่แก้ไขทุกปัญหาในชีวิต
ผลลัพธ์ก็คือ
อืม
อืม
อุ้ยแต่เมื่อกี้แพงมากเลยนะตัดสินใจในทางที่ใช่อีกอะก็คมไป
ใช่
อืม
อีกนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะตัดสินใจไปหาเงินตัดสินใจไปลงมือทำ
อืม
ตัดสินใจไปสร้างตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือตัดสินใจมาที่ซอสก่อนเลย
ใช่เราหา
อืม
คนช่วยทำ
อืม
แล้วเราก็มาพิง
โอ้พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว
ว้า ว
อ้าว
อุ้ย
คุยฟัง
เอ
โอ้
๊
อุ้ย
โอ้
โอ้ยนี่มันธีมใหม่นี่นะ
ไปขี่ตุ๊กตุ๊กไปด้วยกันเร็ว
ขี่ตุ๊กไปด้วย
ขี่ตุ๊กตุ๊กไปด้วยกัน
เอ๊
ขี่ยานตุ๊กตุ๊ก
ไป เร็วเร็วเร็ว
มันต้องโยกเลยไหม
โอ้โหเปิดประสบการณ์ฟินๆเออขับเออทำท่าขับตุ๊กตุ๊ก
อยู่ในเรือแล้ว
เออ
ขับตุ๊กตุ๊กขับตุ๊ก
คุณครู
เดี๋ยวแต่ว่าเอ้ยมี
ตุ๊ก มาหน่อยกระเถิบมาหน่อยกระเถิบมาหน่อยอุ้ยขี่แน่เลยขี่แน่เลยเว้ยดูดิดูดิ
ว้า
โอ้
ว
เปิดมิติ
โอ้
โห
สวรรค์
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอ้โห
นี่นี่นี่ดู
โอ้โห
โอ้
โอ้
ลิง
ย
ลิงพาไปเที่ยว
น่าร
เอาถึงแล้วเหรัอเร็วจัง
ก
สรุปน้องลิง้
เย
อ๋อ ว้าวดีเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เย้อุ้ยเจาะซอสจัด private ได้เลย
เออ private session ของจริง
ของจริง ของแรก
เดิน ขึ้นลิฟต์ก็ได้หรือว่าเดินวนก็ได้เดินวนก็ฟินนะ
มันไม่เห็นโอโจ้เลยค่ะ
เดินวนซะหน่อยปะ
ไปค่ะ เห็นไหมเห็นทะลุจักรวาล อาที่กระสอนเดิน
พี่กระท้อน
ไหลอยู่ปะ ไหลต้องมาข้างหลังมันสูง
มา
มาข้างหน้า
ต้อง
ปิดตูดให้ครู
อุ้ยนี่ไงขึ้นยานเปล่าเราขึ้นยานนะเนี่ย อ๋อ
เราสร้างไว้แล้ว ได้มาแล้ว
เย้ ทำไมเราขึ้นบันไดอ่ะ เราอยากขึ้นอันนี้เพราะว่าเราเที่ยวผิดแล้ว
ยาว
เราขึ้นยานดีกว่านะ
อ่ะปาได้ได้ได้ขึ้นยานพี่กระท้อนฝากกระเป๋าตังค์อันนี้ มา เอามาใส่มานี่จะได้ถนัดถนัด
เย้
ขี่ยานขี่ยาน
แต่ว่าประตูมันอยู่ตรงไหนตรงนี้นะโอเค
นี่ป่ะ ตรงนี้
ไปได้ไหมคะ
โอเค
เย้พี่มารับแล้ว
นี่แล้วเป็นลิฟต์แก้วแบบมองเห็นทะลุทุกอนู
ขึ้นยานซ้อนเลย
ขี่ยานซ้อน
บินไม่ไหว
ไม่ละ private มากแล้วเขาก็ special ให้กับเราเลยขึ้นแบบ ตอนที่คนอื่นลงไปหมดแล้วไงสวัสดีค่ะ
ห้องกระจกเลย
เลิกอ่ะ
ดึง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 
ดีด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 
แล้วลาไม่ไหวอ่ะ ว้าว
เดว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 
ไปแล้วไปแล้ว
เย้
ยานยาน เลิศจ้า โอ้
เป็นไงขึ้นยานขึ้นยาน
สนุกเลย
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับตรงที่จุดสูงๆอ่ะโอ้โห
วิวสั่นเลย
วิวสั่นเลย
โอ้โหดูเสียง
พอดีเลย
ไปเลย ขอบคุณค่ะ
โอ้ลม วู้
ให้กับตอน ไร่รำใน
เดี๋ยวต้องถ่ายกับตรงนี้ปะ
จักรวาล
ไร่รำตรงนี้
ร้อนไปก่อนเลยลูก
แต่ว่าต้องครอบรองเท้าเนาะ นี่เดี๋ยวเขา
พามาบิน
โอ้โหสู่ขินเลยไหนไหนหันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ
ดูหน้าดิ
ไหนหันหน้ามาทางนี้หน่อย เออ เดี๋ยวพี่เดียถ่ายคลิปก็ถ่ายรูปให้เดี๋ยวบินไลฟ์ ถ่ายคลิปก็ถ่ายรูปให้พี่กระท้อนแล้วกันนะของพี่เดียเดี๋ยวดูไลฟ์
โอเค
ก็คือสลับ ไหนไหนสลับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปกับคุณครูหน่อย มาเอาการมา
ค้างนะเพราะว่ามัน ค้างนะคะ
เดี๋ยวไฟไม่ถนัด อ่ะ
เดี๋ยวค้างนะ
ถ่ายรูปกล้องพี่เดียกันนะ
ค้างค้าง
<laughs> ขอโทษนะ
ไม่ก็ว่าเดียถึง
เอออ่ะ
ค้างนะคะ เอาอย่างหนึ่งสอง
ลงไหม
ค้าง แล้วก็ น้องเหยียบนิดนึงโอเค หนึ่งสองค้างค่ะ โอเคหนึ่งค้าง หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามค้าง
คุณครูผมนิดนึง
หนึ่งสองสามค้าง
โอ้ยมุมสวยมาก
ต้องค้างนะหนึ่งสองสามค้าง ขอคลิปค่ะหนึ่งสองสามไป โอ้โห <laughs>
<laughs>
เอ๊ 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 ฟินไหมฟินไหมคะพี่กระท้อน
มาดูกระท้อน ก้าวข้ามมายา
เดี๋ยวพี่
เออ
กระท้อนกระโดดลงไปเลยนะ
ใครอยากเห็นบ้าง ใครอยากเห็น
ก้าวข้ามมายา
กระท้อน ข้ามผ่านด่านมายา
ไอ้นี่ก็ ใส่พี่ก็สอนใส่นี่เลย
ของมายาทั้งนั้นเนี่ยดูซิว่าเป็นมายาจริงหรือเปล่า
ใส่ถุงครอบ ขอถุงรองเท้าเลยนะคะ
จะไม่ได้อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์นะคะ เราจะถ่ายรูปแค่
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้
มา
อยู่ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
เขาถ่ายข้างนอก กล้องหลังก่อนก็ได้
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็กล้องหลังเหมือนกันค่ะสองเครื่องเนาะใช่ไหม
ได้ สองเครื่องไปก่อน
อ่ะคุณครูจะลงด้วยปะ
เราได้ซ้อมมาแล้วเพื่อน
แต่ว่า ได้ละ
ซ้อมมา
ใส่รองเท้าได้เลยค่ะ
รองเท้าได้เลยค่ะ
เย้
พี่กระท้อนคือทำท่าแอคเยอะๆเลยนะเดี๋ยวถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วย
คุณจะเล่นไหม
ไม่หนูเคยรักคุณครูเลย
จะให้ดูว่าข้างล่างเป็นยังไง
ถ่ายหลังโซ่อย่างเดียวนะคะไม่เอาโทรศัพท์เข้าด้านในนะ
ได้ค่ะ
เอ้านี่มันเป็นไม่ใช่ไรนี่
อันนี้ไลฟ์
นี่ดูซิว่ากระท้อนจะก้าวข้าวผ่านมายานี่ได้หรือเปล่า
มันคือมายา กระโดดเลยค่ะ
เออ
bye bye เออหลับตาพี่กระทอนปีนเลย เอ๊ เอ๊
<laughs> เอาไปทำนะ
เก่งมาก พี่กระท้อนไหนลองแบบ Let it go สิคะแบบว่า อยู่ใน Disney on Ice นะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เย้เต้นรำเลยค่ะ
ท่าเขา
เก่งมาก เออ โอ้โห สอนจัดให้เลยนะ private session ของแท้
เอาเป็นแบบถ่ายภาพนิ่งไหมพี่กระท้อนถ่ายแบบมุมอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค เดี๋ยวถ่าย
ถ่ายภาพพี่กระท้อนต้องนั่งตรงกลางกระจกเลยค่ะ จะได้ถ่ายภาพนิ่งเออ
เฮ้ยถ่ายรูปเนาะโอเค
นั่งก็ใช่นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งตรงกลางกระจก
อ่ะ
ได้ได้ได้
โอเคหนึ่งสองค้างนะค้างค่ะ หนึ่งสองต้องค้างนะหนึ่งสองค้างค่ะ หนึ่งสองค้าง
เดินขึ้นมาหน้านิดนึงค่ะ
แล้วก็
โอเคเดินขึ้นหน้านิดนึงนะโอเคห่นึ่งสอง
หนึ งสองค้างค่ะ โอเค แล้วก็หนึ่งสองค้าง โอเคแล้วก็
วิดีโอหน่อยไหม
วิดีโอนะหนึ่งสองสามไป เย้เต้นเลยเต้นเลย enjoy เลยเต้นรำค่ะเต้นรำหมุนค่ะหมุน
<laughs> อันนี้หมอลำไม่ใช่เต้นล
เออหมอลำค่ะเซิงค่ะเซิง เย้ เย้
ำ
แทงเข่าอะค่ะ
นอนนอนแบบว่านอนอย่างเงี้ยเหรอ
เย้ท่าประจำนะคะท่าโปรดคุณครู
นั่งถ่ายสวยจะเห็นมุมกว้าง นั่งหันหลังชนกันก็ได้ค่ะ แล้วคุณครูก็เหยียดขาพี่กระท้อนก็เหยียดขาขึ้นแล้วก็ชันเข่าขึ้นใช่ชันเข่าขึ้นอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
เออนั่นแหละแล้วก็หันหน้ามามองกล้องนะ
อ่ะนะ ค้างนะหนึ่งสองค้างค่ะ
เออสวย
แล้วก็ หนึ่งสอง ค้างค่ะ แล้วก็มุมนี้บ้างหนึ่งสองค้างค่ะ
เย
พี่กระท้อนหน้าฟินแบบหลับตาพิมพ์เลยหนึ่งสองค้างค่ะ
้
เดี๋ยวคลิปบ้างนะหนึ่งสองสาม คลิปค่ะ
<laughs>
วิดพื้นค่ะวิดพื้นค่ะออกกำลังกายค่ะไปค่ะ
เอ้ย
sit up ค่ะ
sit up
sit up วิดพื้นค่ะ ฟิน
โอ้โหพริมเลยนะพริม
อยากให้แบบลองนอนคว่ำแล้วมองลงไปแล้วทำเป็นเหมือนเกาะ ใช่แบบมองลงไปเลยแล้วก็ก้มดูเลยฟินนั่นแหละนั่นแหละ
เออ เอ้ย ท่าพี่กระท้อนดูคุณครู เอาตัวมาชิดๆกันหน่อยค่ะ
ค้างนะค้างนะ
เอาแบบขยับมาใกล้ๆกันนะ โอ้โห
โอเคใช่แล้วก็ก้มลงไปมองค่ะ ก้มลงไปสวยหนึ่ง แล้วก็ยกขาขึ้นมาแล้วก้มลงไปมองที่พื้นค่ะมองที่พื้นละครั้งนะ แล้วก็ชี้เลยชี้เลยจะเอาอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
แต่ละท่า
ค้าง โอเคหนึ่งสองสามค้าง
พามาทำ
ค่ะชี้เลยค่ะเย้หนึ่งสองค้าง ขอคลิปด้วยค่ะขอคลิปด้วยค่ะ
ดูแต่ละ
หนึ่งสองสามเอาไหว้ค่ะลองไหว้ดูค่ะไหว้แล้วก็ตีขาค่ะไหว้ไหว้ในทะเลค่ะ
แล้วก็ทำจริงนะ
แล้วก็ทำท่าปลาดาวทำท่าปลาดาวปลาดาวปลาดาวค่ะ ปลาดาวห้าแฉกห้าแฉกค่ะ อ้าค่ะแหกออกมาค่ะ โอเคค่ะปังมากเอ้ยพี่กระท้อนน่ารัก
ไว้แล้ว แต่คุณครูก้มหน้า
เออ ฟิน
เออต้องถ่ายเป็น
ฟินไหมพี่กระท้อน เย
นอนดูดาวนอนดูดาว
้ เย้
อ่ะเฮ้ย2 3 4 5พอดีเลย
โหยปังมาก ใช่ใช่ใช่
เออท่าเหมือนโดดร่มจริง
เออ
ถ้าปกติจะไม่ใช่เรา โอเค
ขอบคุณค่ะสนุกมากเลย
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลย
เย้
<laughs> ท่าทิ้งท้าย
เย
โอ้โห้
ตีขาตีขาพี่กระท้อนตีขาใหญ่เลย
ถ้านั่งปกติไหมอ๋อหัวใจเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยว
ค้างนะหนึ่งหนึ่ง สองค้างค่ะ
เออ
หนึ่งเดี๋ยวนะขอตรงนี้
อ่ะดิ
หนึ่งเอ้ยหัวใจแบบว่าโอเค
แต่
พี่กระท้อนเอาหัวลงนิดนึงให้ประมาณครูถอยออกไปค่ะโอเคหนึ่ง สองสามค้าง แล้วก็ขออีกสามรูปหนึ่งพี่กระท้อนยกขาขึ้นนะคะโอเคหนึ่งสองคุณครูยกขาขึ้นค่ะ
คือ ถ้าปกติเท่ากับ
หนึ่งสองสามค้างค่ะ
คุณครูยกเยอะไปยกเยอะไป
เฮ้ยแต่อยากให้ยก
นั่ง เหรอ
สักหน่อยมันจะดูมีมิติโอเคหนึ่งพี่กระท้อนยกอีกหนึ่งสองค้างค่ะ
เดี๋ยวมือเอามือเอา ถ้าอะไร นั่งปกติไหมนั่งปกติไหม
โอเค น่ารัก
ป่ะ
ค่ะ
หรือว่าเราจะเอาที่นอนมาไว้บนนี้
มาเรียนวันนี้ปะล่ะ
อ่ะรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
โอเค
อ่ะ
พี่กระท้อนเอาเดี่ยวบ้าง ห
เอ้ยแบบหนึ่งดีกว่าแล้วค่อยไปครอป
นึ่งสองค้างค่ะ หนึ่งสอง ค้างอ่ะ อีกโอเคหนึ่งสองค้าง โอเค หนึ่งสอง ค้าง หนึ่งสองค้างค่ะ โอเค ขอพี่กระท้อนยืนคนเดียวตรงนี้หน่อยค่ะ พี่กระท้อนยืนตรงกลางเลย โอเค คุณครูหยับออกก็แป๊บนึง โอเคหนึ่ง
เหยียบเข้าไปสุดขอบจักรวาล
เดินตรงกลางนี้โอเคโอ้ยสวยมากหนึ่งสองค้างพี่กระท้อนขอยกมือสูงเลย เย่หนึ่งสองสาม โอเค
ไป
อุ้ยสวยมาก ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ อัจฉริยะ
ปุ๊บไปนิดนึง ตอนแรกก็ของปลอมใช่ไหมล่ะ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
ปีนเลย
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปจริง ขาสั่นไหมเดี๋ยวไปซูมในคลิปดิ
ไม่ผิวอันนี้กล้องหน้ากล้องหน้า
ขาสั่นไหมนี่ ขาอ่อนก็มา
ขาอ่อน
ได้ค่ะคุณครูมาไม้มา
แล้วเรา
ได้เฮ้ยนั่งตรงฟินตรงเก้าอี้ได้ไหมอ๋อปิดแล้วแต่ว่านั่งตรงบันไดได้ปะ
ข้างบนไปข้างบนไปดูข้างบนค่ะดูข้างบน
เดี๋ยวนะ คุณครูเดี๋ยวดินส่องไฟกัน private สุดๆต่างคนก็ต่างท่าแบบว่า <laughs> คือท่าอัปเกรดอะ <sighs> เอ้ยถ่ายตรงมุม corner ตรงนั้นดิ เฮ้ยนี่ถ่ายมุมนี้พี่ถ่ายตรงนี้
ไปเร็วไปเร็ว
นี่ถ่ายพี่กระท้อนที่ตรงนี้เห็นว่า
เก็บทันไหมเนี่ยอู้หาอู้หา
คุณครูถ่ายกับพี่กระท้อนปะเอ้ยเนี่ยถ่ายเดี่ยวอ่ะ
ฟินมากโอ้
เอาให้น้องถ่ายก่อน
โอ้
อุ้ยสวยมากสวยมาก
สวยมาก
ฟินอ่ะ
โอ้โหโลกทั้งใบ
เฮ้ยสวยจริง โอ้
ว้าว
โหลมแบบว่า
โอ้โห ฟินเอาหมุนหมุนหมุนค่ะเต้นเต้นเต้น
เอาหมุนหมุนหมุนเต้นตามเต้นตาม
เย้ ใส่ตูดใส่ตูดค่ะเซิร์งค่ะ
เออ
เออ ขอแรงๆค่ะขอแรงๆ เออ
ให้แรงเหมือนลม
เย
หุยแล้วลม้ฟินมาก
ลมฟินมากโฟมาก
ถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายเป็นรูปไหม
เออ
รูปแบบฟินฟินเอารูปกับคุณครูไหม
อ่ะ
พี่เขาถ่ายให้ไหมด้วยกันเลย
เอาได้สิแต่ว่าเดี๋ยว
ถ่ายสองก่อน มา
เดี๋ยวตั้งเอ้ยแต่ว่าขาตั้งได้ไหมล่ะขาตั้งรวม
ตรงนี้สวย
ตั้งน่าจะ
หนึ่งเอาหนึ่ง หนึ่งอ่ะค้างนะหนึ่งสองสามสวยค่ะ หนึ่งสองสามค้างค่ะ
อือหือสวยมาก
สวยมากหนึ่งสองค้าง หนึ่ง
นี่เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวให้กระท้อนฝากของแพง
แล้วเดี๋ยวถ่าย enjoy อ่ะ
อ้าว คืออะไร
เอ้ย มุมอ่ะพี่กำลังฝากของแพง
โอ้
เย้เอาทิ้งท้ายก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเย้เป็นไงท้อน
ลมออกไม่ไหว
ว้าวฟินมากเลย
เป็นไหม ชอบไหมเมื่อกี้
ชอบมาก
อุ้ยลมแรงมาก สั่นไหม
ไม่ซานไม่ซาน
ขาอ่อนขาอ่อนก็มา
ยั่วไปเลย
เอ
แต่ว่า
อโอ้ยชอบอ่ะอยากนั่งนานๆเลย
อุ้ยก็เหมือนปัญหาทุกอย่างจริงๆแล้วมัน
เข้ามามันเหมือนจะ
โอ้โห
เหมือนจะจริงใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วของมายากันเลย
แต่ตั้งสติตั้งสติใช่
อุ้ยแพง
ตั้งสติด้วยสมาธิจูนซ้อนแล้วก็
ก็คือสะบัด
พอตั้งสติได้มันก็โอเคเราก็รู้ว่ามันมายาแล้วนะเขาก็ก้าวผ่านได้เท่านั้นแหละเป็นไง
ชิว
ไม่ไหว
ก็เหมือนทุกเรื่องในชีวิตเนาะนี่แหละทำไมถึงให้เขาเรียกว่าข้อคิดปัญญาแล้วก็
สนุก ใช่
อือหือรอบทิศรอบทิศ
ปัญญาใช่ไหม
ใช
เพราะว่ามัน่ทำให้เราเนี่ยไม่จมกับมายานั่นเองก็คือเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง
ใช่
นี่เห็นไหมล่ะจำไว้นะทุกอย่างเนี่ยล้วนชั่วคราวและไม่ใช่เป็นของจริงมีแต่สิ่งที่ไม่ชั่วคราวอย่างเดียวก็คือสัจธรรมนั่นเอง ใช้ได้ทุกภพทุกสมัยทุกยุคทุกสมัยจริงไหม
ชาติไป
ใช่จริงไหมเจ้าทอน
จริง
ชอบไหม ฟินไหม โอเคไปแล้ววันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลยบ๊ายบาย เย้ ฟิน ฟินคุ้มไหมเกินคุ้มไหมคุ้มคุ้ม
กูดมันแปลว่าอะไรนะ
คุ้ม
เย้อะ
เดี๋ยวถ่ายรูป enjoy กันแล้วปิดร้านแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า